ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ดูบอลสดฟรีทุกนัดทุกลีก พร้อมกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย ที่เว็บไซต์ดูสด ดอท คอม ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล จับตาปารีสแซงต์แชร์กแมงลุ้นสอยคิงส์เล่โกมันจากบาเยิร์นมิวนิก ฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์กเกี่ยวขาลูกหนังเมืองเบียร์คอนเฟิร์มว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังเจรจาคว้าตัวคิงส์เล่โกมันปีกจอมพลิ้วของบาเยิร์นมิวนิกพร้อมระบุดีลนี้เสือใต้ยินดีเปิดไฟเขียวหากได้ข้อเสนอที่โดนใจนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดสโมสรจากศึกลูกหนังเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสกำลังเดินหน้าคว้าตัวคิงส์เล่โกมันปีกความเร็วสูงของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวฟุตบอลแห่งสกายเยอรมันนะครับเพลตเทนเบิร์กระบุผ่าน X ว่าโกมันมีชื่ออยู่ในลิสต์นักเตะที่เปแอสเชต้องการได้ตัวและทั้งสองฝ่ายเริ่มมีการเจรจาพูดคุยกันแล้วขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็พร้อมพิจารณาขายดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบแปด ปีในช่วงซัมเมอร์นี้เลยหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมโดยคาดว่าเสือใต้ตั้งค่าหัวของโกมันเอาไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยถึงสองพัน ล้านบาทนะครับปัจจุบันโกมันยังเหลือสัญญากับบาเยิร์นถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยรับค่าเหนื่อยปีละมากกว่า สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวทั้งนี้หากดีลการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงเท่ากับว่าโกมันจะได้กลับมาค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอะแพงส์อีกครั้งเนื่องจากเจ้าตัวเคยเป็นเด็กปั้นของเปแอสเชระหว่างปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบสาม ก่อนย้ายซบยักษ์ใหญ่อิตาลีอย่างยูเวนตุสในปี สองพันสิบสี่ หลังจากที่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เปแอสเชแค่สี่นัดเท่านั้น อาเดรียนจอลาหงย้ายกลับเรอัลเบติสแบบไร้ค่าตัว เดลิเมลสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวว่าอาเดรียนในทวารมือสามของลิเวอร์พูลใกล้ย้ายกลับไปเล่นให้กับเรอัลเบติสต้นสังกัดเก่าแล้วในด่านในวัย สามสิบเจ็ด ปีย้ายจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แบบไร้ค่าตัวภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปในปี สองพันสิบเก้า โดยเขาลงเฝ้าเสาให้กับหงแดงไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก นัดก่อนถูกควีนเคลเลเฮอร์เบียดตำแหน่งจนตัวเองตกไปเป็นมือสามของสโมสรโดยในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับอาเดรียนพิจารณาแล้วแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าเขากำลังจะกลับไปเล่นในสเปนอีกครั้งโดยเงื่อนไขส่วนตัวน่าจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเคลเลเฮอร์อนาคตไม่แน่นอนเช่นกันหลังจากมีข่าวว่าเขาอยากย้ายไปลงเล่นเพื่อเป็นตัวจริงมากยิ่งขึ้นแต่ลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวของนายทวารทีมชาติไอร์แลนด์เอาไว้ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์และเคยปฏิเสธข้อเสนอครึ่งหนึ่งจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เคยยื่นมาในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วทั้งนี้เชื่อว่าหากเคลเลเฮอร์และอาเดรียนย้ายทีมพร้อมกันเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำการสัญญาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบ ล้านยูโรบาเยิร์นมิวนิกยื่นซื้อทาจากห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่น สปอร์ตบิลสื่อกีฬาชื่อดังของเมืองเบียร์รายงานข่าวว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมไร้พ่ายจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า ยี่สิบ ล้านยูโรจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสโมสรคู่แข่งร่วมลีกในการขอซื้อตัวโจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งไปเป็นที่เรียบร้อยเสือใต้เพิ่งปิดดีลแนวรับอย่างฮิโรกิอิโตะมาจากม้าขาวสตุตการ์ดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแต่พวกเขายังอยากเดินหน้าและล่าคว้าทาเข้ามาเสริมแกร่งให้กับสโมสรภายใต้การนำทัพของแวงซองกอมปานีนะครับสำหรับโจนาธานทาเองกำลังช่วยทีมชาติเยอรมันในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่เชื่อกันว่ากองหลังในวัย ยี่สิบแปด ปีตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเพื่อย้ายร่วมทีมยักษ์ใหญ่เมืองมิวนิกตั้งแต่ช่วงก่อนเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์แล้วอย่างไรก็ตามรายงานข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเปิดเผยว่าบาเยิร์นยื่นข้อเสนอแรกมูลค่ารวมไม่ถึง ยี่สิบ ล้านยูโรและห้างขายยาก็ตอบปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยอดีตเด็กปั้นของฮัมบูร์กอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นมาแล้ว เก้า ฤดูกาลโดยซีซั่นล่าสุดเป็นคนสำคัญในแผงหลังลงสนามไป สี่สิบแปด นัดในทุกรายการยิงไป หก ประตูช่วยให้ทีมของชาบีอาลองโซคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันแบบไร้พ่าย รายงานระบุเพิ่มเติมว่าเลเวอร์คูเซ่นได้ประเมินค่าตัวของโจนาธานทาเอาไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโรและแม้นักเตะกำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายแต่หากไม่มีข้อเสนอที่เหมาะสมสโมสรก็พร้อมจะรับความเสี่ยงที่จะเสียตัวทาไปแบบไร้ค่าตัวนะครับ แฟนผีเอาไหมลือหึงปีศาจแดงสนใจคว้าตัวดีบาล่าซัมเมอร์นี้ รายงานจากทุโต้แมคคาโต้ประโคมข่าวว่าเอริกเทนฮากกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องการอยากได้ตัวเปาโลดิบาล่าหัวหอกของอาเอสโรม่าเข้ามาเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้หัวหอกในวัย สามสิบ ปีเหลือสัญญากับโรม่าอีกแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้นและมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ สิบสอง ล้านยูโรทำให้แข้งอาร์เจนตินได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เช่นเดียวกับตัวนักเตะเองที่เปิดกว้างพร้อมจะย้ายทีมรวมถึงโอกาสการโยกมาหาประสบการณ์ใหม่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยทางตุโต้เมคาโต้ได้ออกมาอ้างแหล่งข่าวจากอาร์เจนตินาว่ามีข่าวลือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจในตัวเปาโลดิบาล่าที่ปัจจุบันมีรายได้สุทธิอยู่ที่ปีละประมาณ หกจุดห้า ล้านยูโรรวม add-on กับทีม อาร์ เอส โรม่านะครับทั้งนี้ศูนย์หน้าจอมเทคนิคยิงไปแล้ว สิบหก ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ระหว่างการลงเล่น สามสิบเก้า เกมในทุกรายการให้กับหมาป่าเหลืองแดงในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม